จีนจะเริ่มใช้ระบบกำจัดซัลเฟอร์แบบสองหอทางทะเลธันวาคมนี้ กลางเดือนธันวาคม จีนจะเริ่มใช้ระบบกำจัดซัลเฟอร์แบบสองหอทางทะเลระบบแรก ซึ่งติดตั้งอยู่บนอุปกรณ์ผลิต สะสมและขนส่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ แบบแท่งลอยน้ำทรงกลม ไห่ขุยหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นการใช้งานอุปกรณ์ประเภทนี้แห่งแรกของเอเชีย ไห่ขุยหมายเลขหนึ่งเป็นอุปกรณ์กำจัดซัลเฟอร์ทางน้ำที่จีนวิจัยและผลิตด้วยตนเอง ตั้งอยู่ในน่านน้ำของเหมืองน้ำมันหลิวฮวาพื้นที่ต่ำปากแม่น้ำจูเจียง ซึ่งมีระดับน้ำทะเลลึกกว่า สามร้อยยี่สิบ เมตร น่านน้ำดังกล่าวมีทรัพยากรก๊าซธรรมชาติที่มีส่วนประกอบสารซัลเฟอร์สูง โดยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซที่มีสารไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงนั้น ไม่เพียงจะสึกกร่อนท่อโลหะและอุปกรณ์ หากยังจะทำลายคุณภาพของน้ำมันที่แปรรูปแล้ว และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และก่อความคุกคามต่อร่างกายมนุษย์ด้วย
投运后能实现自动化运转，由中控值班人员进行操作，
นายเกาสวงรองผู้จัดการใหญ่ศูนย์ก่อสร้างใต้ทะเลลึกของบริษัทน้ำมันปิโตรเลียมทะเลจีนสาขาเซินเจิ้น
现场无需人员长期值守，能满足工作的硫磺。
กล่าวว่าภายหลังดำเนินการผลิตแล้ว จะเป็นไปโดยอัตโนมัติทั้งหมด ภายหลังกำจัดสารพิษ สามารถประยุกต์ใช้เป็นวัตถุดิบทางเคมีได้ ผลการคาดคะเนแสดงว่าระบบกำจัดซัลเฟอร์นั้น สามารถลดการสิ้นเปลืองถ่านหินได้จำนวน สองพัน ตันต่อปี และลดการปล่อยคาร์บอนได้กว่า แปดร้อย ตันต่อปี